สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะโผล่งานเดียวกัน โป๊ะเชะเลย แอฟ แมท ใจตรงกัน จู่ๆโผล่งานเดียวกัน เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่เหมาะสมสำหรับคู่รักรุ่นใหญ่อย่างจอนนี่แอนโฟเน่และภรรยานกจริยาแอนโฟเน่ตลอดเวลาที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานกว่า ยี่สิบเก้า ปี บอกเลยว่าไม่มีข่าวเสียหายหรือความเจ้าชู้ของฝ่ายชายเลยแม้แต่น้อย เรียกว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากจริงๆ ปัจจุบันจอนนี่และนกจริยามีลูกสามคนได้แก่ น้องเจมส์ น้องเจมมี่ และน้องจีน บรรดาลูกๆทั้งสามคนของจอนนี่และนก มีความสวยหล่อได้พ่อได้แม่มาแบบเต็มๆ ล่าสุดนกจริยาอวยพรวันเกิดลูกสาวน้องจีน พร้อมข้อความ Happy Birthday นะจ๊ะ ถ้าขอพรมงคลทุกอย่างได้จริง มีจะขอสิ่งที่ดีงามให้หนู แต่ในความเป็นจริง สิ่งที่ดีงามในชีวิตเราต้องสร้างเอง เลือกเองด้วย ความมีสติปัญญาที่รอบคอบ เพราะฉะนั้น มีขอให้หนูดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญา เชื่อ และศรัทธาความถูกต้องดีงาม ความดีจะเป็นเกราะป้องกันที่ดีกับชีวิต ใช้ชีวิตทุกวันด้วยความสุขใจนะลูก เพื่อนจีน จุ๊บจุ๊บ รูปสุดท้าย นางต้องบ่นแน่ๆ อีอี ซึ่งงานนี้ก็มีทางด้านแอฟทักษอร และแมทภีรนีย์ ใจตรงกันโผล่กลางไอจีนกจริยา เข้าร่วมอวยพรวันเกิดด้วยเช่นกัน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ